สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันพุธ26 พฤศจิกายน 2568ได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออก เลขเป่าเลขเบิ้ล บน33ล่าง21ได้พี่น้องเด้อเมื่อคืนนี่ อันนี้ผลลาวพัฒนา วันที่24นี่ โอ้ลมดีเนาะพี่น้องเนาะอากาศดี มาอยู่ทางนอก เลขมันกับเบิ้ลดูโพดเนาะพี่น้องเนาะ เดือนนี้เบิ้ลหาเทียหกเทียล่ะ เบิ้ลจังไดจะเบิ้ล11เบิ้ล22เบิ้ล33 2งวด แล้วก็มาเบิ้ล77เนาะพี่น้องเนาะ เลขไหม เดือนนี้เดือนเบิ้ลบ่พี่น้องว่าเบิ้ลดูเบิ้ลได้นะ บางวดเบิ้ลตัวนี้ ล่มดี วันพุธ คือบอก โอ้ล่มดี วิ่งบนล่าง 8 9 8กับ9ขีดเส้นไว้ซื้อของน้อง8กับ9เพิ่นเน้น8 8กับ9เด่นที่8 8กับ9เด่นที่8ส่วนจับคู่พี่น้องบัดนี้81 83 86 87 89 91 93 94คือบ่มี92คือขาม92เนาะ 95คือขาม92เนาะบาทนี้เนาะ92บ่งามบ่เนาะ ส่วนเลข3ตัว6 8 1 2 8 3งวดนี้เพิ่นเน้น ติด8หมดได้อพี่น้องเด้อ81 83อาจารย์เพิ่นเน้นในติด8หมดเลย ถ้าพี่น้องมัก86 87ก็ได้ เอาพี่น้อง วันพุธที่26พฤศจิกายนนี่ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างเพิ่นให้8กับ9เพิ่นเน้น8ลอก9เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขจับคู่นี่ก็แม่น81 83 86 87 89 91 93 94 95บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เน้นให้ที่81 83นี่ล่ะ ส่วนเลข3ตัวนี่6 8 1 2 8 3พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จังจัดเนาะพี่น้องบ่มักเขาก็ผ่าน เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมมันๆกันพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม